เขาน่ารักขนาดนี้ไม่ให้พี่ เอฟ ซี รักเขาได้ไงอ่ะเขาถึงตัว ถึงตัวง่าย เขาไม่ถือตัวเขาถึงตัวง่ายแล้วเขาแบบเนาะ เหนื่อยแต่เขาก็แบบ ยังยิ้มแย้มแจ่มใสกับพี่ๆทุกคนนะทุกคนมันคือความน่ารักของนุกปายมันคือเสน่ห์ของเขา เอ็นดูพ่อสมจิตอะเดินดูแลลูกๆคือแบบเป็นกาดให้ลูกอะ น่ารัก ทุกคน บ้านนุกนะ อืม แล้วดูสิเพื่อนเขาเดินตามขนาดนี้ ดูสิ แนะนำขนาด <laughs> สายมโน แล้วใส่ด้วยชิปคู่อันล้านเปอร์เซ็นต์ของบุ๋มเนี่ยก็จะแบบ เออเนาะ ใครบ้างไม่รู้อะไรอย่างนี้ อืม เอาสิเอาสิ นี่แหละ ด้วยพลังแห่งชิปคู่ จงเป็นน้ำบัดนี้ มโนยืนหนึ่งจะบุ๋มไปไกลแล้ว ไปไกลแล้ว น่ารัก ไปไกลแล้วจ้า พลังแห่งชิปคู่ของบุ๋มเนี่ย เออนะ ฉายแววแล้วหนึ่งพลังแห่งชิปคู่ของบุ๋มเฉิดฉายจ้า อืมสิบคะแนนเต็ม สิบคะแนนเต็ม
ขอบคุณทุกโรงทานนะครับ
นะเราหน้าจอเข้าเฟรมกับเขาด้วย
อยากถ่ายกับพี่เขาไม่ยิ้ม ไม่ยิ้มยังไงแม่บังคับมา รู้จริงรู้จริง
เวลาไปคอนเสิร์ต
รู้จริง
เวลาไปคอนเสิร์ตกันเอฟซีก็จะเอาเอาลูกเอาหลานมา
แม่ไม่เอาไปหรอก
จะบอกว่าลูกหลานมากหลาย ยกลูกหลานมาลูกเข้ามาเพราะเดี๋ยว
พ่อเชิญเลยครับ พ่อเชิญเลย อยากชิมยังไม่มียังไม่มีมือแจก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 ก่อนแจกก่อนแจก อ๋อพ่อสมจิตขอบคุณครับ
อร่อยไหม อร่อยไม่ทัน
โอ้โหอร่อยมากเลยอ่ะ กรอบนุ่มอ่ะกรอบนอกนุ่มใน อร่อยครับ สุดยอดมากมาจากศรีเกษโอ้โห ยอด
อร่อยไหมครับพ่อ
อร่อยมากครับ
ผมยังไม่ได้ทานเลยครับพ่อ
กรอบนอกนุ่มใน
อร่อย
ดีจากศรีเกษครับ
ยังไม่ได้ทานเลยครับ
เต็มปากเลยครับ
ขอสู้
พอใส่พอใส่ให้ดังกล้องหน่อย
สู้ ยังไม่ได้ทานเลยไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าครับ
เรื่องเพิด
ขายดีมากเสียงเคาะนี่แหละค่ะ
เคยเห็นร้านนั้นว่าที่มันเรียนไม่กี่ละไม่ได้กี่ละ คือพอเขาเจ้าหรอ พอเขาเจ้าหน้าตาดี
มันร้อน
ไป
ไปแล้ว ตักเลยค่ะ ตักเลยอันนี้เหรอพ่อตักได้เลย
เคยเห็นว่าเป็นนี่นะ ใช่ไหมตอนนี้เห็นว่าเป็นนี่
ยายกินเรื่องเกาหลานเป็นยากินมั้ย หลานใต้ยากินมั้ย ใช่หลานตายเป็นย่าไง
เนี่ย
โอ้ยแต่ยา
ย่า ย่าอนงสละ เอาคุณได้ยิงเอานี่ครับ ไปไปไป ไปไปมาถ่ายรูปกับพี่ฝรั่งหนึ่ง ตรงไหน
กล้องไหนอ่ะกล้องไหนเอากล้องนี้ไปก่อน
โอเค ขอบคุณครับ
ขอขอแทรก ขอบคุณครับ
ครับอ้อมและเพื่อนครับขอบคุณมาก
อันนี้อะไรนะลูกชิ้นทอดนะครับ เอ่ออ้อมและเพื่อนครับ
ป้าด้วย
ไอศกรีมหมดแล้วครับผม
ลงท้ายไอติมพ่อครับมุกแม่แสง
เดือนของหลงนะครับอันนี้อันนี้คืออยู่
อนุโมทนาสาธุ
อยู่บ้านอยู่บ้านนุกบ้านนุก
วันนุกครับ
จำนามสกุลได้ นี่โรงทานไข่มุกน้ำชาไข่มุกครับผม
ดำดำร้าน ดำเมฟลาเวอร์
อะไรนะ
เมฟลาเวอร์
เออแล้วมันฟลาวเวอร์ตรงไหนเอาเม
ตัว L
ก็ยังงงอยู่เมฟลาวเวอร์
เป็นเมลาเวอร์แล้วอ่ะ
โอ้ย
รีบไหม
ผมเป็นผมเป็นระดับบอสนะคุณอย่าคิดว่าคุณจะมาตบตาผมได้ผมเก่งภาษาอังกฤษมาก
เขาลองเขาลองภูมิบอสเรียนดีนี่ว่าอ่านว่าเมฟลาเวอร์
ไม่มันเป็น
บอสไม่หลงกลนะ บอสบอกอ่านฟลาเวอร์ได้ไงวะโอ้บอสเก่งนะบอสบริษัทนี้เก่งนะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
คือคือผมจริงๆมันเป็นคน
ครับอนุโมทนาสาธุนะครับ
ใบเตยไหมใบเตยไหม
เรากล้วยกับน้ำชานมไข่มุก
อยากกินอะไรเลยบนใจ โอ้ยเห็นตัวจริงมานี้เดี๋ยวลูกไม่เห็นแต่ในภาพ
มันให้พี่เอาเองวะจ้ะ
เอาไม่แก่เพิ่นไม่แก่